มีช้างมีมีกี่เชือกคะเห็นมีเยอะเหมือนกันนะคะ
งดงาม ตอนนั้นเราลองนับกันดูได้สิบแปดเชือกเนาะสิบแปดเชือกแต่ขนาดใหญ่มาก
สิบแปดเชือกแต่ว่า ค่อนข้างจะสมบูรณ์มีอยู่แค่ ตัวเดียวไหมคะอาจารย์ประมาณตัวเดียว
<laughs> ครับผมสมบูรณ์ก็
สสมบูรณ์สุดแล้ว
เชือกเดียวนั้นเออใช่ก็ขาดที่งวงขาดไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้ววัดแห่งนี้นี่มีสิ่งก่อสร้างที่เรียกว่าสำคัญประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ วัดนี้นะฮะที่แปลกกว่าที่อื่นคือมีโบสถ์อยู่ด้านนอกนะฮะ
มีโบสถ์อยู่ด้านนอกนะคะ
ด้านนอก ด้านนอกนอกนอกคูน้ำนะฮะเป็นโบสถ์ วิหารเนี่ยเป็นรูปจตุรมุข
ค่ะ
คล้ายๆกับวัดเบญจมบพิตรนะฮะ แต่ด้าน ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะสั้นด้านหน้านี่จะยาวมากที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นห้องโถงวิหารด้านหน้าที่พุทธศาสนิกชนก็จะนั่งอยู่ที่นี่นะครับ ส่วนพุทธรูปองค์องค์เนี้ยนะฮะเมื่อก่อนเหลือแต่พระเศียรนะฮะหลังจากการบูรณะแล้วเขาก็ปั้นองค์ใส่เข้าไปแล้วเศียรมาต่อให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น
ค่ะ ค่ะก็จากที่อาจารย์พูดก็จะคือจะมีโบสถ์ด้านนอก
ครับผม
เป็นหนึ่งที่แล้วนะคะแล้วก็จะมีเจดีย์พระประธานด้วย
ค่ะเจดีย์ประธาน
และทางด้านหลัง
ด้านหลังก็จะมีเจดีย์รายซึ่งเขาบอกว่าสร้างใหม่นะฮะสร้างใหม่
มีกี่องค์คะอาจารย์
มีสามองค์สร้างคงจะสร้างสมัยอยุธยาตอนต้นๆนะครับแต่วัดนี้นั้นเจดีย์ทรงระฆังนี้เป็นเจดีย์ทรงระฆังฐานเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่นะครับ พอขึ้นไปเป็นแปดเหลี่ยมนะฮะแล้วถึงจะถึงองค์ระฆังนะฮะเป็นเจดีย์สมัยสุโขทัย
อื ม ค่ะ
คงจะสร้างในช่วงพุทธศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยครับ
ค่ะ ในสมัยสุโขทัย
สมัยสุโขทัยสมัยประมาณพระยาลิไทย
ค่ะแล้วทางโบสถ์ด้านนอกนั้นล่ะคะอาจารย์สมัยเดียวกันไหมคะ
บทนั้นก็ดูแล้วนะฮะเป็นศิลาแลงน่าจะ ยุคสมัยเดียวกันแต่
อืม
เมื่อสมัยก่อนนั้นสมัยสุโขทัยให้ความสำคัญของโบสถ์น้อยมากนะครับจะให้ความสำคัญของวิหารมาก
ค่ะ
พออยุธยาจึงจะให้ความสำคัญของโบสถ์มากนะครับ
อืม ค่ะแล้วจากที่เรามาสำรวจวันนี้อาจารย์เห็นว่าสภาพของวัดช้างแห่งนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
วัดช้างวัดนาควัชรโสภณเนี่ยนะฮะที่เป็นวัดเดิมนะฮะไม่ใช่วัดวัดที่สร้างใหม่นะครับ
ค่ะ
เป็นวัดที่ผมว่า สวยงามที่สุดวัดหนึ่งที่เราไปสำรวจกันมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกแบบของวัด ออกแบบได้งดงามและแปลกและดู น่าสนใจมากทั้งๆที่ขณะนี้ภูมิทัศน์ไม่สู้จะดีนักนะครับเพราะว่ามีสิ่งแวดล้อมอะไรหลายอย่างที่เข้ามาทำให้เสียภูมิทัศน์ไปแต่ก็ยังเห็นงดงามอยู่
ค่ะ
ถ้าผู้ชม ชมรายการโทรทัศน์ของเรานะฮะ
ค่ะ
ได้มาสำรวจได้มาดูตรงนี้นะผมเชื่อว่าจะจะประทับใจไปอีกนาน
ค่ะแล้วก็หญิงขอถามย้อนไปนิดนึงนะคะว่าชื่อวัดนาควัชรโสภณนี่มาเกี่ยวข้องกับวัดช้างยังไงคะ มีความหมายว่ายังไง
คือ คำว่านาคเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในภาษาหนังสือนะฮะไม่ใช่ภาษาพูดทั่วไปนะภาษาหนังสือคำว่านาคเนี่ยหมายถึงช้างนะ
อ๋อ
วัชระเนี่ยวัชระเนี่ยแปลว่าอาวุธของพระอินทร์หรือเพชรก็ได้มาจากวัชิระก็ได้นะฮะโสพลหมายถึงงดงามนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแปลรวมกันก็บอกว่า วัดที่มีช้าง งดงามประหนึ่งเพชร นะฮะเราจะไปดูแล้วช้างงามมากเลยเพราะฉะนั้นคนตั้งชื่อเนี่ยตั้งชื่อวัดช้างแต่พอตั้งชื่อจริงวัดนาควัชรโสภณ
อืมความหมายดีด้วย ค่ะ
คนที่ไม่เข้าใจส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเป็นวัดที่มีพญานาค
ค่ะ
ความจริงแล้วเป็นวัดที่มีช้าง
ค่ะและที่สำคัญที่สุดเลยที่หญิงจะถามอาจารย์ก็คือว่าวัดแห่งนี้จริงๆแล้วสวยงามมากๆเลยแต่ว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจแล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักหรอคะอาจารย์
วัดนี้อาจจะถูกบดบังด้วยวัดใหม่ วัดใหม่คือตัววัดนาควัชรโสภณนะฮะเพราะมีตำหนักพระสังฆราชอยู่ด้านหน้านะครับมีโรงอาคารปริยธรรมวัดนาควัชรโสภณใหม่เนี่ย
อืม ค่ะ
ลงทุนไปนับร้อยล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ความยิ่งใหญ่ของวัดใหม่เลยบดบังความยิ่งใหญ่ของวัดเก่า
ค่ะ
แต่ถ้าเราเข้ามาให้ลึกนะครับเข้าเลยตำหนักสังฆราชเข้ามาด้านหลังเนี่ยครับจะเห็นว่าวัดนี้ ยิ่งใหญ่ไม่แพ้วัดพระศรีอริยบท ไม่แพ้วัดสิงห์ไม่แพ้วัดช้างรอบหรือวัดพระนอนในอุทยานประวัติศาสตร์เลยครับยิ่งใหญ่มากครับ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอเชิญชวนคุณผู้ชมให้มาชมความงามของวัดแห่งนี้กันด้วยนะคะและสุดท้ายนี้หญิงคงให้อาจารย์ช่วยฝากข้อคิดในเรื่องของ โบราณสถานแห่งนี้ด้วยค่ะ
วัดช้างนะฮะวัดช้าง ถ้าเรามาเยี่ยมชมมาทำความรู้จักแล้วเนี่ยวัดช้างแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมที่แปลกและหลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิหาร วิหารที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นวิหารจตุรมุขที่จัดว่า ไม่เห็นที่อื่น
ค่ะ
นอกจากที่วัดช้างแห่งนี้ แม้กระทั่งเจดีย์ประธานนะฮะเจดีย์ประธานนั้น ฐานเป็นรูปแปดรูปสี่เหลี่ยมนะครับพอสูงขึ้นไปเป็นแปดเหลี่ยมและองค์ระฆังสวยงดงามมาก ก็เป็นเจดีย์ที่สมัยสุโขทัยที่ถือว่างดงามและสมบูรณ์มากที่สุดองค์หนึ่ง อยากจะเชิญชวนว่าใครไม่เคยไม่เคยก้าวเข้ามาที่วัดนาควัชรโสภณนะฮะ มีโอกาสมาทำบุญแล้วขอให้แวะมาชมที่โบราณสถานแล้วก็จะประทับใจไปอีกนานทีเดียวครับ
ค่ะวันนี้หญิงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมก็หมดลงแล้วนะคะหญิงและท่านอาจารย์สันติต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ